Youpik แบ่งร้านค้าออกเป็น 3 ส่วน ดังนี้ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊ก ภิรมย์นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของผมนั่นเองนะครับ ก็ในวิดีโอนี้นะครับ ย้อนออกมาอยู่ในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ Youpik นะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็คงจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเริ่มมีคนสนใจและรู้จักนะครับ ต้องแยกออกเป็น 2 ส่วนอย่างนี้นะครับ คือในส่วนของแอปพลิเคชันYoupik เนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็น ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็เป็น Affiliate นะครับ เป็น Social Commerce นะครับ เป็น Social Commerce ก็คือทุกอย่างเนี่ยจะเสร็จสรรพอยู่ในมือถือเลยนะครับ ซึ่งท่านที่เป็นสายช็อปเนี่ยนะครับ สามารถเข้ามาเลือกซื้อสินค้านะครับ ได้ ซึ่งมีแบรนด์ดังๆหลายค่ายอยู่ในนี้นะครับ อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็น Olay L'Oreal นะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างสินค้าแบรนด์บางตัวนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของหลาย ๆ ท่านอยู่แล้วนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือท่านที่สมัครเข้ามาเพื่อหารายได้เสริมนะครับ กับ Youpik เพราะว่า Youpik เนี่ยคุณสามารถเข้ามาจอยร่วมเป็นเจ้าของร้านค้าออนไลน์ที่มีสินค้ามากกว่า 40,000 รายการอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งก็สามารถสมัครผ่านเป็นแบบ Youpik Choice เพื่ออัปเกรดตัวเองเป็นเจ้าของร้านแบบ Youpikker นะครับ เราก็จะสามารถที่จะกระจายสินค้าออกไปได้นะครับ โดยการใช้ลิงก์กระจายออกไป จะเอาไปส่งต่อให้เพื่อนเข้ามาซื้อสินค้า หรือว่าเอาไปโพสต์ในสื่อต่างๆ ก็ตาม ทีนี้เนี่ยในร้านค้าของ Youpik เนี่ยนะครับเขาก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วน อย่างส่วนแรกที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยนะครับ จะเป็นส่วนของหน้าร้านเลย หน้าร้านที่เวลาเราเข้ามาเนี่ย ส่วนข้างบนตรงนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับพวกโปรโมชั่นต่างๆ ที่เวลาลูกค้าหรือว่าเพื่อนเราเนี่ยหรือสมาชิกที่เข้ามาเนี่ยเพื่อจะเข้ามาดูสินค้าว่ามีสินค้าโปรโมชั่นอะไรบ้างก็จะอยู่ตรงนี้ ส่วนข้างบนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเมนูนะครับที่เอาไว้ให้เราเลือกดูอย่างเช่น กิจกรรมหรือว่าสินค้าหรือว่าแบรนด์สินค้าอย่างเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์สินค้านะครับ เป็นแบรนด์สินค้าที่นะครับ พอเราเปิดเข้ามาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นได้เลยคือว่าตัว Youpik เนี่ยเขาการันตีเลยนะว่าสินค้าที่อยู่ในร้านของเขาเนี่ยที่เป็นสินค้าแบรนด์นะครับ เป็นสินค้าที่รับตรงจากแบรนด์และเป็นของแท้ราคาพิเศษนะครับ ต้องบอกประมาณนี้เราสามารถดูได้เห็นไหมนะครับอ่ะสามารถดูได้ทีนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมแบรนด์มันก็จะมีหลายแบรนด์ที่เรารู้จักเห็นไหมครับเนี่ยหลายแบรนด์ที่เรารู้จักเห็นไหมครับ เราสามารถเข้ามาซื้อสินค้าได้สำหรับท่านที่เป็นสายช็อปอยู่แล้ว ผมแนะนำว่าให้คุณนะครับอัปเกรดเป็น Youpikker นะครับเพราะอะไรในครั้งแรกเนี่ยคุณอัปเกรดเนี่ยคุณจะต้องซื้อชุดสมัครในส่วนของ Youpikker Choice Youpik Choice ใช่ไหมครับ พอคุณเป็น Youpikker เสร็จแล้วเนี่ยพอครั้งต่อไปคุณมาซื้อสินค้าเนี่ยในหมวดหมู่พวกนี้ คุณจะได้รับส่วนลดอย่างเช่นหลายๆท่านเนี่ยนะครับสมมุติว่าหลายๆท่านเนี่ยเป็นสาวกของL'Oreal นะครับก็จิ้มไปที่ L'Oreal เห็นไหมสินค้าเนี่ยเขาก็จะมีราคามาตรฐานอยู่ นะครับราคาขายเท่านี้นะครับแล้วเราเนี่ยนะครับจะได้รับส่วนลดหรือว่าที่เราเรียกกันว่า cashback เนี่ยนะครับคืน ก็คือ40 บาท นั่นแปลว่าเราจะซื้อสินค้าตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ319 บาท เห็นไหมอย่างตัวนี้ก็300เท่าไหร่ครับ310 บาท เห็นไหม สินค้ามันจะเนี่ยอย่างตัวเนี้ย เหลือ100กว่าบาท185 บาท ถ้าเราไปซื้อท้องตลาดเนี่ยก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับแต่อันนี้ก็ยังไม่ได้รวมเรื่องของ เขาเรียกว่าเก็บเงินปลายทางหรือว่า ค่าจัดส่งแต่ว่าถ้าถามผมนะ เวลาเราเดินทางไปซื้อสินค้าเนี่ยเราต้องมีค่ารถค่าเดินทางค่านู่นค่านี้ค่านั่นอยู่แล้วมันเกินอยู่แล้ว ก็เปลี่ยนมาเป็นช้อปปิ้งในนี้ผมว่าอันนี้ก็โอเคนะ อันนี้ก็คือส่วนที่1นะครับก็คือตัวของ Youpik เนี่ยเขาจะทำเป็นหน้าร้านค้าออนไลน์หลักเอาไว้ให้เราก็คือตรงนี้พอเราจิ้มเข้ามาเนี่ยเราจะสามารถเลือกดูสินค้า ก็จะมีพวก flash sale ด้วยเห็นไหมครับ มี flash sale นะครับ มี พวกกิจกรรมต่างๆอย่างเงี้ยนะครับสินค้ามาแรงสินค้าลดราคาอย่างเงี้ย แล้วก็ท่านใดที่สมัครเป็นYoupikker เนี่ยตรงนี้มันก็จะมีเมนูตรงนี้ขึ้นมานะครับว่าไอ้สินค้าตรงนี้ค่าคอมสูงนะถ้าคุณแชร์ไปเนี่ยคุณจะได้คอมมิชชั่นเพิ่ม คุณก็จะได้รับรายได้เยอะขึ้นแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ของสินค้าหลักๆอย่างเช่นความสวยความงามแฟชั่น ผู้หญิงผู้ชายเครื่องใช้ไฟฟ้าแม่และเด็กอะไรต่างๆประมาณนี้เห็นไหมครับเสร็จแล้วเลื่อนลงมาเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสินค้านะครับสินค้าแนะนำก็คืออาจจะเป็นสินค้าที่มาใหม่สินค้าที่คนฮิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะอยู่ตรงนี้ เราสามารถที่จะเลื่อนดูไปได้เลยสินค้าก็จะมีเยอะนะครับมีทั้งสินค้าที่เป็นแบรนด์ดังเป็นสินค้าที่ นำเข้าจากจีนต้องบอกประมาณแบบนี้นะครับจะได้ไม่งงกันอันนี้คือส่วนที่1ส่วนที่2นะครับจะเป็นส่วนของ Youpikker Youpikker ก็คือ เหมือนเปรียบเสมือนเราเป็น หลังร้านเอาง่ายๆคือเป็นหลังร้านของเรานั่นเองนะครับเราก็สามารถที่จะคลิกเข้ามาแล้วเราก็จะเข้ามาดูพวกคอมมิชชั่นต่างๆนะครับว่าวันนี้มีลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อสินค้ากับเราหรือเปล่า แล้วเมื่อเขาเข้ามาซื้อสินค้ากับเราแล้วเนี่ยเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นยังไงอะไรยังไงเราก็สามารถเข้ามาตรวจสอบได้แล้วเราก็จะรู้ได้ว่าอ๋อตอนนี้ มีเพื่อนๆเนี่ยสมัครเข้ามาเพื่อใช้แอปพลิเคชันและซื้อสินค้าเนี่ยอยู่ ในนี้นะครับ เราก็สามารถตรวจสอบดูได้นะครับอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีกิจกรรม ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรม หลังจากที่เราสมัครเข้ามาแล้วเนี่ย ตัว Youpik เองเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมให้เราเลือกเล่นเห็นไหมครับ ไม่ได้เลือกเล่นคือเขาก็บอกแหละว่าอย่างเช่น ชวนเพื่อนมาสมัครเนี่ยครบ10คนนะครับก็จะได้ point ไป30 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม เขาก็จะมีกิจกรรม แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสินค้าที่ เราจะเอาไว้แชร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสินค้าที่เราเอาไว้แชร์ส่งต่อ ไปให้ยังเพื่อนๆของเราที่ สนใจหรือว่าเราอยากจะส่งต่อให้เขามาสมัครเป็น ร้านค้าออนไลน์กับเรา หรือว่า สินค้าตรงนี้เพื่อนใช้อยู่แล้ว เราก็เลยส่งต่อไป แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือส่วนที่2นะครับที่ Youpik เขาแบ่งออกมา ให้เราประมาณแบบนี้ ซึ่งเราสามารถเนี่ยเลื่อนดูได้ทั้งข้อมูลต่างๆได้นะครับ อันนี้คือในส่วนของ Youpikker นะครับในส่วนของ Youpikker แล้วในส่วนของข้างบนตรงนี้พอเลื่อนขึ้นมา ตรงนี้มันจะมีคำว่าลูกค้าที่เชิญคืออะไรอ่ะเดี๋ยวลองคลิกดูนะครับ อันนี้ก็คือคล้ายๆเป็น เราส่งไปให้เพื่อนนั่นแหละ ลองเลือกดูซิว่าสินค้าตรงนี้9 บาทเองสนใจป่ะสนใจซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็เหมือนเป็นโปรโมชั่นนั่นแหละ อ่ะโอเค อันนี้คือส่วนที่2แล้วนะครับ ก็คือในส่วนของ หลังร้านของเรานั่นเอง นะครับ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งจะเป็นในส่วนของ บัญชีนะครับ บัญชีตรงนี้ก็คือเป็นข้อมูลโปรไฟล์ของเราเอาง่ายๆนะครับ เป็นข้อมูลโปรไฟล์ของเรา แล้วก็เวลาที่เราจะมาดูเรื่องของการซื้อสินค้า ที่เราซื้อสินค้าจะส่งสินค้าคือเราช็อปเองเอาง่ายๆนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้ามาดู ข้อมูลตรงนี้ได้อย่างเงี้ยผมสั่งสินค้าไป ผมก็รอรับสินค้านะครับ อย่างเงี้ยแล้วเราก็เข้ามาดูแล้วเราก็สามารถที่จะแชร์สินค้าที่ทาง Youpik เนี่ยเขา ยื่นข้อเสนอมาว่าเอ้ยอันนี้มันน่าสนใจนะ เหมือนมีคนดูเยอะอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะให้เรามาเลือกแชร์ให้ก็เหมือนช่วยให้เราหาสินค้าเนี่ยเอาไปแชร์ต่อได้ด้วยเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือในส่วนที่3นะครับ ซึ่งในส่วนนี้สิ่งที่เราจะเป็นจะต้องมาทำก็คือเราต้องเข้ามาตั้งค่าโปรไฟล์ของเราที่อยู่ในนี้อ่ะจิ้มเข้าไปดูนะครับ มีอะไรบ้าง ในค่าโปรไฟล์ตรงนี้เราจะต้องเข้ามาใส่ก็คือเป็นพวกชื่อนะครับ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ข้อความต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของตรงนี้ ซึ่งเราก็สามารถที่จะ เข้ามาทำได้ จริงๆในส่วนของตรงนี้เนี่ย เวลาที่ท่านสมัครเนี่ยนะครับ เข้ามาใช้แอปพลิเคชันเนี่ย ตรงนี้ท่านก็สามารถเพิ่มได้เลยนะครับ เพราะว่า อะไร เพราะว่า ถ้าคุณไม่เพิ่มเบอร์โทรศัพท์ลงไป ไม่เพิ่มอีเมลลงไปเนี่ย เดี๋ยวเวลาที่คุณจะต้องซื้อสินค้าเนี่ย ระบบมันจะต้องบอกเลยว่าคุณจะต้องใส่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็จะต้องใส่อีเมล โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่ใส่เบอร์โทรศัพท์และอีเมลลงไปเนี่ย ตัว บริษัทหรือว่าตัวขนส่งเนี่ยเขาจะไม่รู้เลยว่า คุณเองเนี่ยนะครับอยู่ที่ไหนติดต่อยังไงนะครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คืออยากให้ทุกท่านนะครับ ลองเข้ามาเลือกเล่นดูลองโหลดแอปพลิเคชันมาลองเล่นดูว่าไอ้สินค้าที่ผมพูดถึงเนี่ยมันน่าสนใจจริงหรือเปล่า แล้วก็มีส่วนลดมีอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์เอาเป็นทั้งลิงก์แล้วก็ QR code เนี่ยให้เพื่อนสามารถสแกนร้านค้าจากตรงนี้ได้สแกนเสร็จปุ๊บแล้วลองโหลดเล่นดูนะครับเพราะว่าเวลาที่เราจะซื้อสินค้ากับทาง Youpik เนี่ยเราจะต้องมีรหัส คนแนะนำหรือว่ารหัสคำเชิญ ของร้านค้านั้นๆคือคุณจะซื้อเองโดยตรงเนี้ยจะไม่ได้ นะครับจะไม่ได้เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า อย่าลืมใส่รหัสคำเชิญไม่งั้นเดี๋ยวซื้อสินค้าอาจจะไม่ได้รับสินค้าหรือว่าของตกหล่นแล้วหายอะไรแบบนี้แล้วติดต่อยาก เพราะฉะนั้นแนะนำคือ จะซื้อสินค้าให้ใส่คำเชิญโค้ดเชิญ ที่เพื่อนเราส่งให้หรือถ้าใครยังไม่มีก็ใช้ของผมก็ได้เพื่อเอาไปช้อปปิ้งเนาะ โอเคนะครับก็หวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยที่กำลังมองหา แอปพลิเคชันดีๆที่จะสามารถช็อปได้ในส่วนของราคาถูกลงแล้วก็สามารถที่จะ แปรผันตัวเองมาหารายได้เสริมได้ด้วยนะครับเนาะโอเคก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับวันนี้ออกไปให้กับผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ